ทำไมปั๊มลมสกรูถึงมีค่า Unload ที่เยอะและมีข้อเสียอย่างไร ปั๊มลมสกรูโดยทั่วไปที่มีระบบโหลด Unload จะถูกออกแบบไว้ให้มีค่า Unload ประมาณ 20-30% แต่เมื่อเรามีการใช้งานจริงๆแล้วนั้นค่า Unload จะแตกต่างกันไป เมื่อเราพบว่าค่า Unload มีค่ามากกว่า 30% จะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองไฟโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งสาเหตุหลักๆมีด้วยกัน 3 อย่างคือ 1. การเลือกใช้ถังลมที่มีขนาดเล็กเกินไป 2. การตั้งค่า pressure ไม่เหมาะสมกับการใช้งาน 3. การเลือกซื้อเครื่องปั๊มลมสกรูที่มีขนาดใหญ่กว่าความต้องการใช้งาน ทั้งนี้วิธีการแก้ไขปัญหาทั้ง 3 ข้อนี้ คือการเลือกซื้อเครื่องปั๊มลมสกรูแบบอินเวอร์เตอร์หรือการติดตั้งอินเวอร์เตอร์อัปเกรดให้ตัวปั๊มลมนั่นเอง
สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท เดลต้าคอมเพรสเซอร์เอเซีย